มีแต่สับปะผุณที่ว่าดีๆเนาะต่อหางกันเนาะและที่สำคัญนีิโน่อ่ากาแฟน,นี่นะมีแต่เซาเปอร์เซ็นเท่านั้นมีกาแฟเซาเปอร์เซ็นแต่ว่ามาในรูปแบบของก,กองกาแฟแม่นเนาะสรรพคุณเซาเอสเปอร์เซ็นเนะาะอ่ะแบบนี้เลยเนาะรวมเลยบ้องเออ <laughs> <laughs> โอเคทุกคนอ่านออกแนละ้วเดี๋ยวเราจะอ่าในให้ฟังเตอเพราะว่านี่ดีราคากับเอิ้นมา เนี่ราคาปกติมันี่จะสังงส่งนิดนึง<ม>อันนี<ม>้สองเอสนิดนึงเพิ่มตินมาสองคุณก็ต้องดี<ม>ดีบรอบสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะแม่แล้วอ่า<ม>นี่ยนราคากล่องหนึ่งเพียงแต่สี่ร้อยห้าสิบบาทอยากได้บออยากได้บอร์นะกติกากระซื้อคอมมาแล้วกดไลค์กดแชร์นะกดแชร์แล้วแชร์เข้าไปห้ากลุ่มเนาะมันจะคัดเลือกเอาสองคูณโซกีมาเพาะ วันด้ออสสอคุณโชคดีมากครับสินค้า ALLY, ที่ไปฟรีหนึ่งกองพันชีเลยนะที่ออฟฟิศพวกเขาอยู่ที่บ้านบัตรใส่เองในมอสี่บ้านเราใส่แบบน้อยบัตรตส่น้อยครับถ้าว่าถ้าว่าเขาพิสเขาเขาสามารถถามพิษงานตอบตอบเนี่ยพร้อมเปลี่ยนจากไอซ์เครื่องเ